นาฬิกาอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ Garmin
อ๋อ Garmin
เฮ้ยขอแกะดูก่อนขอแกะดูก่อนขอแกะดูก่อน
แกะดูได้ปะ
ถ่ายแล้วไม่ทัน เอารีวิวไว้ก่อนเดี๋ยวลูกค้ามา
เออ
ว้าวใหม่อยู่เลยอ่ะ
เออเนี่ย
ฟ้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
Garmin อะไร
Garmin 645โอ้
เท่เลย ใหม่เลย
ครับเดี๋ยวเราไป ร้าน พี่โก้กันดีกว่านะ นี่ร้าน ลงโมเดลของเล่นก็มี มาอยู่ ใช่ไปเรามาดูร้านพี่โก้ดีกว่า วันนี้มีอะไร เหมือนเดิมทุกอาทิตย์สัปดาห์ สวัสดีครับผม พี่โก้ช่างภาพประจำร้านมาแล้ว
คุยอยู่ นี่อะไรไม่รู้ถืออะไรไม่รู้นะ
ไป พี่โก้สวัสดีครับผม เขาไม่สนใจเราด้วย <laughs> สวัสดีครับ
อ้าววันนี้ต้อง ไม่ว่ากันนึกว่ามาหาใครมาหาเสียง ไปมาแล้ว
ลงเฮ้ย มีนั้นด้วย300อ่ะ นั่นแหละ
อะไรเครื่องเสียง
โอ้ยไม่ใช่ผมสิ
นั่นเลยก่อน
ไปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เอา
โอ้ยแต่สบายดี
แป๊บนึง
รถจอดอยู่มัน
อ่ะ โอเค
วิทยุลำโพง
ลำโพง
โอ้ยยอมเสีย
มัน250ลำโพง
ทำงาน
เนี่ย อันนี้ก็บีดเหมือนกันนะ
ไม่รู้ของแท้ของปลอมเราก็ไม่รู้อะนะ
เออ
ผมแต่ก่อนผมมีหมด
ธานินน้อยเหรอ
นี่อะไรอ่ะ มัน
มือถือวอ
เหมือนเป็นวอลเลย วอกกี้ทอกกี้ป่ะ
โมโตโรล่า
ทีนี้อย่างสุกนี้ยังมีอยู่
วอกกี้ทอกกี้ โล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 
ตอนแรกก็นึกว่าพี่นึกว่าหลงเหลงหลงเหลงเฮ้ยไม่มีว่ะ
เอาติดอยู่ เอาติดอยู่
ติดอยู่
คือ
เป็นเพลงเป็นวอลเหรอไม่ใช่มั้ง
ตัวเลือกมันน้อยแล้วไง เข้าใจป่ะ
วอลเลยเนี่ยกดเรากดพูด
แต่จากนู่นเขาก็มานี่เกือบหมดแล้วนะ
เป็นวอลอะ
หลายเจ้านะ
ต้องมี
มันต้องมีคู่กัน
ต้องมีตัวรับ
เป็นวอกกี้ทอกกี้
มาธานินน้อยแก
เดี๋ยวดูนั่นน่ะเดี๋ยวดูนั่นน่ะ
อ่า
ไอเครื่องเสียงรถยนต์ไง
หายไปเลยไม่มาเลย
อ๋อ
ใช่ไหม
ไปเที่ยวดิ
เป็นจอ
ออกทริปอย่างเดียวเลย
ของเวอร์เทค
ใช่ไหม
รถยี่ห้อนี้ก็ดังอยู่นะเวอร์เทคนะ
ไม่ปวดหลังมั้งไง
เบามากเลยนะ
อ้าวโหแล้วออกมาทำไม
เบา
อ๋อไอ้นั่นเอาไปไม่ได้ดิ
แกดูธานินน้อยหน่อย
ไหนอะ
ธานินน้อย
ไอ้
ธานินน้อย
เนี่ยนะ
ชื่ออะไรวะเพื่อนเองอ่ะ
เออในทางนี้น้อย
ตัว ไม่ใช่อีกคนนึงอ่ะ
ไปฟังกลางทุ่งนา
คนเล็กๆอ่ะ
นี่มันตัวเล็กนั่นเนี่ย
ไอ้นี่มันมี
เออ
ของแท้ด้วย
รถเล็กหนึ่งมีรถใหญ่
เอาไปฟัง ที่บ้านเนาะ
สู่ยังพอมีมั้ง
เออ FM กับ
อยู่กลางทุ่งนา
AM
สู่ก็ยังพอมีรถใหญ่จ้า
ต้องใส่ถ่าน
ใช่
เอ็งออกมาซีซีเยอะเกินอ่ะ
อ๋อมันเสียบปลั๊กได้ด้วยเห็นปะ
เออเสียบปลั๊กไฟนะ
เอออักอินได้ด้วย
พวกไปถึงก่อนพวกไม่รู้อยู่ไหน
มันต้องอัดแดปหน่อยหนึ่ง
นี่ไอรี
อ่าสมัยนี้
สมัยนี้
รอ2 วัน
แสดงว่าเออออกมา
ถ่านก้อนใหญ่เหมือนเดิม 2 ก้อน
อืม
<laughs> ถ่านนิดน้อย
เอาไปฟังวิทยุ
เอาอ่ะ
ไม่เอาไม่ได้ฟัง
นึกว่าจะไปฟังไปให้ไปอยู่กลางทุ่งนาเลย <laughs> ฟังธนิน
ไอ้นี่ไม่ใช่ธานิน
ไอ้ธนินนี่ไง
นินทา
นินทาใช่ไหมนินทาพ่อค้านี่แหละนะ
เห็นแล้ว
มา
อุ้ย นี่
อะไรอะฟิตบิดปะ
อะไรอ่ะ ฟิตบีดปะแน่นอน
เมื่อกี้เห็นตัวนั้นอันนึง
1,000,000% อ๋อไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ฟิตบิดนั่นหว่า สู้ยังไงก็สู้เกียร์เราไม่ได้
อะไรวะ
โอ้ยลืมไปว่าส่วนโต๊ะก็มี
ดูแล้ว โอ้
โอ้ย
เนี่ยพ่อค้าสิพ่อค้าใส่ของจีนลูกค้า
ลูกค้าเจ้าของแท้เลยนะ
เออ เนี่ย
ลูกค้าเจ้าของแท้
แลกกัน แลกไป
ไม่อะ
แลก
ดูดิอะไรของอะไร
โอเคนี่แถมไม่ใช่ไหมขอบคุณครับ อันนี้ก็สวยอยู่
อันนี้ใหม่อยู่นะ
เออ ได้
เออ
อ๋อนี่แจก FC ใช่ไหมเนี่ยเอาไปแจก FC ใช่ปะ
แลกกันนี่ดูยี่ห้อมียี่ห้อนี่
อ๋อ
ดูยี่ห้อนะ
ยี่ห้อนี่อะไรเนี่ย
มี่ไม่ใช่มั้งอะไร
อ๋อ นี่เห็นนี่
เดนโซ่ เดนโก้อะไรคนนี้
อ๋อ
อ๋อนี่ซูอันว่าซูอันโต้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้
เรียบร้อยครับพ่อค้าโดนไปหนึ่งช็อต อ่ะดูดีกว่ามีอะไรอีกบ้างวันนี้ อันนี้แหละมันอ้อมเป็นกุญแจนิสสันเลย
ไม่จุดบุหรี่เหรอ
ใช่เขาในของนิสสัน
อ๋อของที่สั่งเลยเฉพาะ
นี่อะไรพี่โก เนี่ย
โอ้เทปเพิ่งเอามาใหม่นุ่นเทป
ไหน
เพลงอยู่เนี่ยเพิ่ง
อ๋อเทป
อ๋อเนี่ยนะ
เอามาใหม่
คาสเซ็ต
ไม่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเออเทปเพิ่ง
อ๋อนี่เหรอ อ๋อ
อ๋อแผ่นเทป
เอามาใหม่ เทปเทียบ
เทียบใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยถ่าย
ไลท์เทปได้
อันนี้มันเป็นวิทยุได้ด้วยเนี่ย
อ๋อเป็นนาฬิกาเหรอเป็นอะไร
ใช่ ไม่รู้อะไรรู้
เวลานาฬิกาวิทยุแล้วก็วัดอุณหภูมิ
โอ้มาช้าไปหมดแล้ว
ของอะนะ
เอามา9 โมงเกือบ10 โมง
เออ
โอ้โหเกินคันรถเลยนะ
โอ้โห ผมมาไม่ทันนะดิ
มาสาย
ผมตื่นตั้งแต่ตี 5
จะมาฉี่เหรอ
ตื่นมาฉี่แล้วก็นอนต่อ
โอ้โห ตื่นมาทำไม
<laughs> เอาก็ตื่นมาฉี่ก็ถึงบอกไง
นี่ไงเครื่องอันนี้แก
นะ
ไอ้900เนี่ยเครื่องอะไรเนี่ย
นะ
900เนี่ย
อ๋อ อันนี้
สายช่างมั้งเนี่ย
มันเครื่องวัดเคเบิลทีวี
เครื่องอะไร
เวลาเขาแบบว่า
อ๋อ
ไปติดจานดาวเทียมอย่างเงี้ยมันก็เอาเสียบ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 ดูสัญญาณมามันก็จะขึ้นเออ
อ๋อ
เนี่ยมันมี CXRX นี่ไง
เออ
นะ มีอะไรอีกโอ้มาช้านะเราอ่ะไม่ค่อยมีอะไรให้เราเหลือแล้วนะ
เอ้ยมานึกว่าไม่มาไม่ไลน์มาบอก
ก็คิดอยู่
จะได้มาช้าก่อนรอก่อน
อันนี้เครื่องอะไรนะเนี่ย
เนี่ย
ยาวๆเนี่ย
อันนี้อะไรพี่โก
นะ
หวี
หวี
หวีไฟฟ้าเหรอ
นะ
มันเป็นซี่ซี่
นะ
นึกว่ามาเร็ว
จะเตรียมของไว้ก่อนใช่ไหม
ของลูกค้าดูก่อน
แล้วก็มีสเบลทุกคนสเบลนี่เต็ม
เขามีของกักอยู่
อะไรอ่ะ อะไรไม่รู้น่ะไม่มีหรอกเอาอะไร
มีหรอกของ โอเคเรามัวแต่เข้าห้องน้ำ
บอกลูกค้าซื้อไปแล้ว
อะไรครับ
เอาไปรีวิวก่อนแล้ว
มา
อ๋อเขาซื้อไปแล้วแต่ยังไม่ได้มาเอาของ
รีวิวก่อนแล้วกัน เอา
อะไรอ่ะ นาฬิกาอะไรอ่ะ
อ๋อนี่กามิน
อ๋อ Garmin
เฮ้ยขอแกะดูก่อนขอแกะดูก่อนขอแกะดูก่อน
แกะดูได้ปะ
ขายเขาไป1,000
โอ้
Garmin รุ่นไหนไม่รู้เนี่ย
เอารีวิวไปก่อนเดี๋ยวลูกค้ามาเอง
เออ
ว้าวใหม่อยู่เลยอ่ะ
เออ นักขายเข้าไปพันไม่ขายให้ผมเลยดูดิ
ก็ไม่รู้ว่าไม่มา
อันนี้เขาสั่งไว้หรือเปล่า
เนี่ย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
Garmin อะไร
กามิน 645โอ้
ลูกค้า
เท่เลยใหม่เลย
เออ ใหม่ดิใหม่กิฟเลยอ่ะ
ขายเท่าไหร่อ่ะน้องโก้ขายเท่าไหร่
ขาย1,000ไง
พันเดียวเหรอ
อืม
รุ่นอะไรเนี่ย
ไม่มีที่ชาร์จ
มีชาร์จติดอยู่
หาซื้อได้อยู่เนาะ
พวกนี้ผมก็ซื้อหาที่ชาร์จมาใส่หมด
Garmin อ่ะ
ที่ไหนครับ ตามสภาพพี่ต้องไปทำนะ ต้องไปทำ
สวยเลยดูดิ
ก็สั่งพี่โก้ไว้ดิ
Garmin Garmin 645 Music ถ้ามีเก็บไว้ให้หน่อยนะอย่างเงี้ยนะ
ได้
รอบหน้านะ
นึกว่าพอแล้วเห็นได้ไปหลายตัวแล้ว
เออเนี่ย โอ้เรื่อยๆเรื่อยๆไม่พอไม่พอเก็บไว้ให้เลยใช่
เอาอีกเหรอ
สวยว่ะ Garmin 645เนี่ยถึงว่าพ่อค้ากักไว้ดู <laughs> พ่อค้ากักไว้
ไม่เขาซื้อไปเมื่อเช้านี้ยังไม่มาเอายังไม่เดินมา
อ๋อโอเค ผม มาสายไปใช่ไหม
เดี๋ยวมันหายก็เลยไปเก็บแล้ว
เออใช่ใช่ใช่
วางข้างหลังไปเลย
สวย
นะ เดี๋ยวยุแอม
อืมมีเท่าไหร่ไม่เคยพอ
เออ
มันตัวเล็กกว่าตัวนั้นอีก
ถ้าได้ตัวนี้นะ ใช่ จะได้ขายตัวนี้ใส่ตัวนี้แทนอะไรอย่างงี้ไงมันก็ต้องแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะอาทิตย์นี้ใส่ตัวนี้ปุ๊บอีกอาทิตย์หนึ่งขายนี้ไปใส่อีกตัวหนึ่งเฮ้ยใช่ไหม
เดี๋ยวได้มาเรื่อยๆ
นะอย่าลืมนะบอกผมด้วย
เอารุ่นอื่นก็ได้ที่เป็น Garmin เนาะ
เออ
มีมาเรื่อยเพราะนาฬิกาสั่งเขาไว้เยอะอยู่
ที่แบบ สเปคแบบอย่างเงี้ย คล้ายๆอย่างเงี้ย
ใช่เอาไม่หนีบแล้วเอาหนีบไปงี้ก่อน มีเยอะอยู่ใช่ไหมนาฬิกาพี่
มี
สวยอ่ะ
มาเรื่อยเลยช่วงเนี้ย
เนี่ย
เผลอๆปีหลังปีใหม่เนี้ยน่าจะมีเยอะด้วยเพราะลูกค้าเขา เอาของมาขาย
เนาะ เพราะเขาแบบโละของเก่าอะไรเงี้ยเขาซื้อรุ่นใหม่
ใช่ใช่
อืม
เงี้ยนะ
ใช่ใช่
อืม
อ่ะให้ผม500ใช่ไหมตอนเนี้ย
เอาตังค์มา
<laughs>
<laughs> ไม่อยากจะให้เลยนะ
โอ้โ
ไม่อยากจะให้เลยดูดิ
มีอีกไหมอ่ะ
หาเรื่องให้แล้วไง เดี๋ยววางนี่เดี๋ยวมันหายเราจะไปเก็บไว้ในรถ
เอาใส่ใต้เบาะเลย เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณเห็นมันมางัดบอกผมว่า
นั่นน่ะงัดทั้งรถ ไอ้ลงแอนหลอกกับไปหมดอะ เนี่ยมันมีที่อัดเสียงอะไรอีกตัวหนึ่งตัวละ 50
นึกว่าไม่มาที่นี่เห็นเงียบไป
เดี๋ยวไลน์บอกที่หน้ากัน
ไม่เกิน10 โมงนะ
ไปไหนอะ
ไม่มาไงก็บอกไม่แน่ไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ก็ไลน์ถามไปก่อนก็ได้
มาผมมาอยู่
แต่ไม่มีของไง
พี่มาปะพี่ไม่แน่ใช่ไหม
ยังไม่แน่เลยเดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวไลน์บอก
ยังไม่แน่ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูที่อัดเสียงนั่นหน่อยดิ
ไหนอะ
ไอ้สองตัวนั่นน่ะ
สีดำปะ
โซนี่น่ะ
นี่ไง โยไม่จำเลยวะ
เราดูที่อัดเสียงกันทุกคน นี่ก็ เน็ตบุ๊กนะ
เอาลืมเลยมีเดี๋ยวให้ไลฟ์ไอ้นี่อีกดีกว่า
600 ไหน ไม่ใช่ตัวโซนี่ โน่น
นี่
สองตัวนั่นอ่ะ
สามตัวเลย
สามตัวมาแล้ว มา
ไลฟ์เลย
อ๋อ
ไอ้นี่ไม่ใช่ราคา
อ๋อออกหมดเลยใช่ไหม
ตัว200
ตัวละ100หมดเลยใช่ไหม
มันราคามัน
อ๋อ
คนละนี่
อ๋อ
ลืมบอกลุงเลย
อืม โอเคนะผมว่าเดี๋ยวลองดูข้างในก่อนคุณต้องถือกัน
200
ตัว200
ไอ้นี่150
โอ้
2A 3A
2A
เฮ้ย
3A
ทำไมใช่ลำโพง 4 5
แน่นนะ
เฮ้ย แน่นมันแน่นมันแน่น
5
มันมีเมมในเครื่องไหม
มี
เมมในเครื่องเท่าไหร่ไม่รู้
อะไรเนี่ยยังไม่ตึงเลยผมสมัคร
ต้องดู
เดี๋ยวแป๊บ
ไอ้นี่ไว้นะ อุ้ย 4,000 งานเข้าอะไรวะเนี่ย
ก็เย็น
เอาอีกนะไอเนี่ยเดี๋ยว
ฮะ
วันหน้า นึกว่าได้ไปหลายตัวแล้ว
อะไร
เอาอีกดิ
นาฬิกา
ไม่หมดหรอกเอาอีกเรื่อยๆไอ้กา
จริงดิ
จริง
เห็นมีใส่กันทุกคนแฟนก็มีแล้ว
ก็ไม่มีแล้วก็เผื่อใส่เผื่อ FC ใส่บ้างดิ
อ๋อ FC
ซื้อ FC ใส่โอเคนะ
โอเค มีเยอะเดี๋ยวได้ไลน์มาบอกเลย
โอเคโอเคจัดมาให้หมดมีเท่าไหร่เอามาให้หมด
สั่งเอาไว้
สั่งไปเลยมีเท่าไหร่เหมาหมด
Garmin ซัมซุงก็มีนะ มันแน่นนะ
มันแน่นนะ โอ้ออกได้ไหมเนี่ย
นั่น
เออ
โห อด พอเถอะ
เออมันใส่เมมได้ปะไอตัวก่อนที่ผมได้ไปมันใส่เมมได้ไง ไม่ใส่เมมไม่ได้เลย
อ๋อ อันนี้สเปคต่ำกว่า เหมือนตัวนั้นอ่ะไม่มีเนาะ
แต่ว่ามันมีน้อยคัดเหมือนกัน ไอ้ตัวเนี้ยมี
อันนั้นมันมีเป็นแฟลชไดรฟ์ด้วยไง อันนั้นอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ดึงเสีย
ใช่รัวรัว
นี่ไง
ถอดดึงออกดูสิทำไงกดตรงไหน
นี่ไง
ไม่ใช่ หมายถึงว่าเป็น USB
ฮะ
ออกมาได้แล้วก็เสียบคอมเลย
ยังใช้อยู่
ก็ ซาเบ้านั้นดูดิ หลายเครื่องเลย
ว่าไง
ซาเบ้า
ได้แล้วมั้งพี่บอล
โอ้ยมี
นี่เขาอาจจะแกะออกแล้วก็ได้
อ๋อ น้อยคาดอยู่ตรงนี้
เอา ใช่ เอาหมดอะเครื่องเสียงก็เอาไดร้อนนั่นด้วย
เอาสเปคที่มัน
ใจร้อนมันสายมันถูกตัด
อ๋อ อยู่ๆไปตัดสายเอาปลั๊กไปขายเปล่า
น่าจะใช่ดูแล้ว
<laughs> คงไม่นะ โอเคน่าจะ เดี๋ยวผมดูร้านลุงก่อนลุงมีเหลืออะไรบ้างเฮ้ย
ขาดอะไร
อะไรอ่ะ
อ๋อ
อ๋อติดราคา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บดูร้านลุงก่อนอุ้ยมีอะไรไม่รู้เสี่ยมี่ตอนนั้นอะที่ชาร์จป่ะ
ที่ชาร์จสายชาร์จปะ
นี่ของเว่ยที่ยังอยู่นะทุกคน 2,000 ลุง save เกมเท่าไหร่นั่นอะ ชิ้นเท่าไหร่จ๊ะ
นี่ร้อย
เซฟแท้นะทุกคน ใส่รักญี่ปุ่นเรื่องแสงวิบวับเลยปะ เซฟ8 เมก 100
นาฬิกาพวกนี้ก็น่าจะสวยนะซื้อไปให้พ่อ
ฮะไหน AirPods มันอยู่นานแล้วมันตรงเนี้ย
ไม่ค่อยเล่นนะแต่ตัง
เอาไว้ประดับร้าน <laughs> เซ็งเลยเซ็งเลย ใช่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  โอเคนะครับผมวันนี้น่าจะหมดแล้วของพี่โก้วันนี้ก็ขอบคุณพี่โก้มากนะครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณลุงนะครับ <laughs> ครับดูตรงนี้ดีกว่ามีอะไรบ้างเฮ้ยมีสายด้วยลุง เยอะเลย ใช่ เนี่ยสาย ตู้โชว์ก็มี เฮ้ยตัน
ของมันลงเยอะเลย
ของลงเยอะเลย เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้าง สายคนสายเยอะเลยไม่รู้สายอะไรบ้าง นี่ก็สายชาร์จแบบ Universal ชาร์จทุกอย่าง ของใหม่ๆแล้วนะทุกคน หน้าสาย ไม่สายให้ดีใหม่ เราให้ดีใหม่แยกมาสองทางอะปะ เออพอดีเลย จะไปเสียบทีวีเครื่องเล็กพอดีเลย ให้ดีใหม่เจอกัน อันนี้อะไรไม่รู้ อ๋อนี่สายชาร์จ อ๋อ ฮะ เอ๋ อ๋อเนี่ยเหรอเออเก้าอี้ที่สูงดีว่ะ เข้าท่า เออนี่ให้ดีไมบ็อกนี่หว่าทุกคน ไม่ใช่ว่ะ อ๋อ เหมือน สายอากาศ ไม่ใช่สายแลน
อืม
แล้วก็ให้ DMI อ๋อ
เอาหมึก มีหมึกปรินเตอร์ด้วย
อ๋อ แค่ 5E2 ให้ DMI ก็งงอยู่มันคือ ยังไง น่าเราตรงเราเตอร์เอ้ยเดี๋ยว อันนี้มันติดขา ต้องหานะข้างใน
หาจะใส่ถุง
เออ เดี๋ยวขอดูข้างในกันดีกว่ามีอะไรบ้าง
สายตรงโน้นนะที่แพ็คอยู่ในซองอ่ะ
เออ
ที่ใหม่ๆ
อันนี้ก็ปลั๊กนะ ตัวนี้ก็ พวก Access Point งานอะแดปเตอร์จอโน้ตบุ๊กแล้วก็ ของเยอะเหมือนกันอะไรก็ให้ดีไมอะไรไม่รู้นะอยู่ในตะกร้าเนาะ เขาไม่รู้มีคนซื้อไปหรือยังนะ อยากขอดูข้างในกันนะแป๊บนึง โอ้ เดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่า เนี่ยสายต่อ ไฟ8 พิน เนี่ย สายต่อ6 พิน8 พิน เยอะเลยทุกคน อันนี้ สาย ของฮาร์ดดิสก์ สาย SATA ยาวอยู่นะตอนเนี้ย อ๋อ มีทั้งไฟด้วยเลย เป็นเซตของ นั่นแหละ ฮาร์ดดิสก์ ต้องดูก่อนมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมใส่ หน้ากากแป๊บนึงนะ มาดูดีกว่า ใส่แลน อันนี้สายเหมือนเป็นสาย USB อ่ะ เห็นปะ นี่เป็นสาย HDMI แน่นอน สาย HDMI โอเคอยู่นะตัวเนี้ย มันเล็กๆดีอะ เนี่ย เดี๋ยวถือไปก่อน อันนี้ก็สายแจ็ค 3.5 นี่80ก็ของเยอะอะไม่รู้จะเลือกอะไร มันก็ USB 3.0 ให้เป็นสายของฮาร์ดดิสก์อะ external hard disk นะฮาร์ดดิสก์ เป็น external hard disk USB อ่ะ เนี่ย ใส่เดียวกันด้วยน่ะ HDMI HDMI นี่อยู่ในถุง เอาดีกว่า อันนี้ดีกว่า นี่ก็สายกล้อง มันคืออะไร ใส่ HDMI เหมือนกัน เนี่ยใส่ HDMI ตัวนี้แล้วก็ เก็บ เยอะสายไม่เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราดูว่า อ๋อ ตัวนี้ประมาณว่าสายต่อโทรศัพท์เห็นปะ เป็นหัว USB micro USB แล้วก็เป็น มี SD ด้วย USB hub นี่ตัวนี้ได้อยู่30 บาทนะทุกคน อันละ30มันมีเยอะอ่ะ ขี้เกียจหาแล้วเหมือนกันอะ เยอะมาก อันนี้ก็สาย น่าจะสายตัวเดียวกันแหละ น่าจะสายตัวเดียวกันนะผมว่านะ เดี๋ยวเราดูข้างในก่อน ขอดูข้างในแป๊บหนึ่ง อ๋อไม่ใช่เนี่ยถูกแล้ว HDMI เนี่ยถูกแล้ว เอาไว้ต่อ พวก ทีวี บางทีมันอยู่ข้างในไง โอเค เดี๋ยวขอเลือกของแป๊บนึงนะครับทุกคน